นี่นะคะ เราก็ได้ลงคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะ ก็เราจะมาลงคลิปที่สองนะคะ โอ้ my god จระเข้ค่ะจระเข้เมียว เมียวเมียว กัดไหมเนี่ย มันกัดด้วยเชื่อง โอ้ my god น่ากลัวมาก อืมยาโปด อยู่อุดรนะคะ มาเที่ยวเนาะ ว่างๆก็วันเอ่อวันพรุ่งนี้กลับแล้วนะคะ เย่ มีอ่างน้ำอะไรด้วยตรงนั้นอะ แม่ แม่ มา กลับไปแล้ว มา ไหนดู ตกน้ำนะ
ตกน้ำก็ไม่ไหลหรอกอู้ดูปลายักษ์
ไหนไหนไหนอุ้ยนู่นนู่นนู่น
เต็มไปหมด
ใหญ่ใหญ่มาก
บึกป่ะเนี่ย
ตาบึก
ปลาบึก
ถ้าใหญ่กว่านี้จะสุดยอดมาก
โอ้บ้า
กินกินได้ทั้งหมู่บ้านอ่ะ
ปลาบึกเดี๋ยวดูก่อน
ขอส่วนหัวพอละ
มีแต่ท่อนไม้ทั้งนั้น ปลาอยู่นู่น หิวเว้ยหิวข้าว
อย่าอย่าเพิ่งมาบ่นตอนนี้ค่อยออกไปก่อนแล้วค่อยบ่น เอ้า
เห็นปลาปะ
เพิ่งมาสังเกต
ปลาเยอะมากเลยเห็นแต่เป็นเงาดำๆทั้งนั้น
เห็นไหมปลาใหญ่
นี่คืออะไร
เป็นเด็กเลยเห็นไหมน่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้แมวอ่ะเห็นปะ แมวดำอ่ะหายไปไหนแล้ว มันอยู่ที่เดิมอยู่ ดำดำอ่ะ หาแม่ก่อนเอ้ยหา เมียว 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 อุ้ยน่ากลัวจังทำไมแมวน่ากลัวจังวะ
Angun ปะ
ไม่ไปแล้วนะบ๊ายบายแมวนาคี <laughs> คนละเรื่อง แมวนาคีด้วยเหรอ
ไปทางนี้ไปทางนี้
คนถ่าย
<laughs> นี่นะเขามีให้ทำกรอบรูปด้วย คืออะไรวะ โอ้ my god อือหือมีอะไรโออิชิลงไปด้วยแล้วเนี่ย โอ้ my god เจ็บ โอ้ยขอโทษ <laughs> อืมอือหือ นี่นะ
คู่ละสิบบาท
ศาลาแก้วกู่นะคะ
แล้วเอาไปไหว้พระข้างในก่อนแล้วค่อยเอาดอกไปจุดธูปข้างนอก
มาไหว้พระกันมา เอาอันนั้นอยู่ไหนล่ะ
ห้ามรูปตีได้
ห้ามมือตีได้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตีเดี๋ยวตี โอ้มีอันนี้เหมือนเดิม ขออนุญาตถ่ายนะคะ เดี๋ยวขอไหว้พระก่อน นี่ไงแม่เราทำแล้วนะคะ ไปข้างบนกัน
ข้างในน่าจะมีของศักดิ์สิทธิ์เยอะ
ใช่ มีอีกชั้นหนึ่งด้วยซ้ำไป
ไม่ต้องตีหรอกไม่ต้องตีหรอก
เขาบอกว่าตีพอดีพอดีค่ะ ไป ขึ้นข้างบนเหรอ อืมค่ะ หมูรอละ
ภาพขาวดำทั้งนั้นแหละ
โอ้ ลมเย็นมากอ่ะ เห็นไหม <laughs>
หรือว่าสิบเมตร
โอ้ย
สิบเมตรสิบเมตร
นี่ตรงที่ตีไป
มือเดียวลองลองถือมือเดียวดิ
หนักมาก
เฮ้ยเบาๆนะเฮ้ยเขาบอกว่าห้ามทำเสียงดัง
เอาพอดีพอดี กี่รอบเนี่ย
สั่นได้สามครั้งควร
ไป
อีนางอธิษฐานย่อมนำ I take you in my sight
หนัก หนักมาก
ต้องถือ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเร็วเกิน
ใหญ่หนักเกินไปอ่ะ
ไป ไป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  รองเท้าที่ฉันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีกันเอาแย่งกันจุดไป
ไป
แล้วไหนอะไอ้ธูปของ Angun ไม่มี
ไหว้พระก่อนนะ นี่ใช่ไหม
อืม
นี่เหรอ
เบอร์อะไรอ่านเอา ได้เบอร์อะไร อ่านอ่านก็ถ่ายเอาก็ได้
เก้า
เบอร์เก้านะคะ Angun ได้เบอร์เก้าค่ะ
เอามาถ่ายเอาเดี๋ยวเดี๋ยว มันถ่ายได้ โอเค ไปไปดูเอา นี่นะคะหน้าเราเอง <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว Angun ค่อยกลับไปรีวิวรูปนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับไปรีวิวรูป บ๊ายบาย